หลวงพ่อกวยท่านช่วยเหลือทุกคนแม้กระทั่งหนุ่มกัมพูชาท่านนี้ เรื่องของพี่นาเนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะพี่นาเนี่ยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะที่ทำงานอยู่ร่วมกันนะเพื่อนคนนี้เป็นชาวกัมพูชาเมื่อ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนชาวกัมพูชาท่านนี้เกิดประสบอุบัติเหตุนะพลาดพลั้งตกลงมาจากตึกชั้นที่2นะทำให้สะโพกของเขาแตก ไม่รู้จะช่วยยังไงก็เลยนึกถึงเรื่องราวน้ำพระพุทธมนต์ของหลวงพ่อกวยขึ้นมาได้ก็เลยกลับไปที่บ้านนะไปอาราธนาบอกกล่าวน้ำที่เพิ่งถวายให้กับหลวงพ่อกวยไปนี่แหละขอให้น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะให้หนุ่มชาวกัมพูชาท่านนี้ได้ดื่มกินไปแล้วให้เขาหายจากอาการเจ็บป่วยด้วยเถิดนะเพราะว่าหนุ่มกัมพูชาท่านนี้ตอนไปพูดคุยอ่ะเขาก็บอกว่าเขาปวดหลังเขาเจ็บสะโพกนะครับนะเจ็บมากปวดมากมันทรมานมากนะพี่นาก็เลยเอาน้ำเนี่ยไปให้เขาดื่มกินนะเขาก็นะรีบดื่มกินเข้าไปเมื่อดื่มกินไปได้สักพักหนึ่งพูดคุยไปสักพักหนึ่งเขาบอกว่า ในตัวของเขาอ่ะมันรู้สึกเย็นเย็นสบายมากมันเย็นไปทั้งตัวเลยนะเย็นสบายนะพี่นาก็นึกในใจแล้ว นะหลวงปู่คงจะเมตตาแล้วแหละนะพี่นาก็เลยเดินทางกลับนะพอเดินทางกลับมาอีกวันนึงพี่นาก็มาหาเขานะเขาบอกว่าเขาดีใจมากเลยพี่นานะตอนนี้อาการเจ็บหลังของเขากับอาการเจ็บสะโพกของเขาเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะเพียงแค่เขานอนหลับแล้วตื่นขึ้นมาแค่นั้นเองหนุ่มกัมพูชาท่านนี้ก็กินทุกวัน วันละขวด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 นะกินวันเวลาผ่านไปทั้งหมดนะเขากินไปได้ทั้งหมด7วัน เขากลับมาเดินได้อย่างน่ามหัศจรรย์ที่ผมบอกว่าอย่างน่ามหัศจรรย์เนี่ยมหัศจรรย์จริงๆนะเพราะว่าพี่เขาส่งคลิปมาให้ดูด้วยคือเขาไม่ต้องใช้ไม้พยุง ไม่ต้องใช้ไม้พยุงตัวเองเลยเดินด้วยตัวของเขาเองเลยจะสังเกตได้เลยนะในคลิปข้างหลังนะจะมีคนถือไม้ที่เป็นพยุงด้านข้างนะยืนอยู่ข้างหลังนะและตัวเขาก็ค่อยๆเดินได้เรื่อยๆเดินได้เองอย่างน่ามหัศจรรย์จริงๆเขาเชื่อมากเลยว่าเป็นเพราะบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะที่ดลบันดาลให้เขานะหายจากอาการเจ็บป่วยในครั้งนี้